จริงๆยังไม่ได้คุยนะครับก็เรื่องนี้มันมีระบบการเดินของมันอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องที่ผบ.เหล่าทัพต่างๆก็ต้องมาตกลงกับกลาโหมว่าอัตราอะไรเป็นยังไงอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งผมไม่ได้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมแล้วก็เป็นหน้าที่ของท่านณัฐพลที่จะต้องคุยกันพอหลังจากคุยกันแล้วก็เคลียร์ตรงนี้ได้ชัดเจนเหล่าทัพก็จะไปจัดการตามข้อตกลงร่วมที่จะจัดให้ได้หลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะกลับเข้ามาในที่ประชุม7เสือนะครับก็คือทุกเหล่าทัพแล้วก็ประกอบด้วยรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีช่วยปลัด ตอนนี้ผมไม่ได้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมแล้วเพราะนั้นก็อยู่ในกระบวนการที่เขาคงจะทำกันซึ่งตรงนี้ ในฝ่ายการเมืองเราไม่ได้ลงไปแทรกแซงนะครับเขาไปทำตามกระบวนการจะต่ออายุหรือไม่จะอะไรก็เป็นเรื่องที่ไปเคลียร์กันนะครับผมนึกได้บอกตลอดว่าเป็นเรื่องที่ไปเคลียร์กันมาแต่ขึ้นมาแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมได้ เสนอความเห็นไปก็คือว่าผมไม่อยากให้เสียระบบมันขณะนี้ระบบกำลังเดินตามทางของมันนะครับพอมาถึงผมเนี่ยผมก็จะมีหน้าที่ทำต่อกระบวนการให้เสร็จเอาเข้าครม.หรือเอามานั่งดูกันแล้วก็ให้ท่านพระราชทานโปรดเกล้าลงมาถ้าเป็นความเห็นผมเนี่ยผมก็อยากให้เป็นไปตามกระบวนการนะครับเพราะว่าท่านแม่ทัพภาค2ท่านทำดีไหมถือว่าทำดีนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเห็นแต่ตัวบุคคลไม่เห็นระบบ มันก็จะมีปัญหาเพราะว่าการที่จะรบชนะครั้งนี้ไม่ใช่ตัวแม่ทัพภาค2ท่านเดียวถ้าท่านไม่ได้รับความร่วมมือจากเสนาธิการไม่ร่วมมือรองผู้บัญชาการไม่รู้จักกำลังพลทุกส่วนเนี่ยมันก็ไปไม่ได้เพราะนั้นเราต้องเชื่อมั่นว่าระบบของกองทัพเราดีสามารถผลิตคนมารองรับได้ในภาวะแบบนี้ถึงแม้จะเปลี่ยนตัวมันไม่ใช่ความหมายเดียวกับเพราะว่าเปลี่ยนมากกลางศึก นะครับอันนี้เป็นการปรับให้เข้าสู่ระบบซึ่งท่านก็ผมว่าท่านก็ไม่ได้แสดงความปรารถนาอะไรนะก็ถือว่าเป็นไปตามระบบท่านก็บอกแล้วอยู่ที่ผู้บังคับบัญชาเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าจะให้ดีที่สุดเนี่ย มันต้องเป็นไปตามระบบ